สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ภาษาถิ่นนั้นหมายถึงอะไร ภาษาถิ่นนะคะ ในประเทศไทย แต่ละภาคเนี่ยมีภาษาถิ่นใช้สื่อสารกันทุกภาคเลยค่ะ แต่ละภาคก็เรียกแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งภาษาถิ่นของเรามีด้วยกันทั้งหมด 4 ถิ่นด้วยกันค่ะ ถิ่นแรกคือภาษาไทยถิ่นเหนือ ถิ่นที่ 2 ภาษาไทยถิ่นอีสาน ถิ่นที่ 3 ภาษาไทยถิ่นกลาง และภาษาไทยถิ่นใต้ค่ะ ทีนี้ในแต่ละภาษานะคะ ในแต่ละภาษาถิ่นนั้นมีอยู่เป็นหนึ่งภาษาค่ะ ที่โดดเด่นออกมาค่ะ เรานำมาเป็นภาษาไทยมาตรฐาน เรามาดูกันเลยค่ะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ถือเป็นภาษาไทยถิ่นของประเทศไทยอย่างหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่ามีภาษาที่ใช้กัน มีความจำเป็นต้องกำหนดเป็นภาษากลางนะคะ เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารร่วมกันทั่วประเทศ โดยภาษากลางเป็นภาษาที่ใช้ในเมืองหลวงของไทยค่ะ ภาษาถิ่นกลางนะคะ ภาษาถิ่นกลางนี้ ถ้าสังเกตง่ายๆ ก็อยู่แถวภาคกลางนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาษาถิ่นนี้นะคะ จะมีจังหวัดบางจังหวัดที่ลักษณะของภาษาแตกต่างไปจากของกรุงเทพบ้างค่ะ เช่น จังหวัดเพชรบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ซึ่งภาษาถิ่นเหล่านี้นะคะ ก็มีความแตกต่างไปจากภาษามาตรฐานบ้างค่ะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นภาษาถิ่นกลางนะคะ ต่อไปค่ะ เราขึ้นไปหาภาษาอีสานกันค่ะ ภาษาถิ่นอีสานนะคะ เป็นภาษาที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่ใช้ในประเทศลาวเลย แต่ภาษาถิ่นอีสานนี้ก็ยังถือว่าเป็นภาษาถิ่นของไทยนะคะ ภาษาไทยถิ่นอีสานนี้มีลักษณะย่อยๆค่ะ ได้แก่ภาษาที่ชนกลุ่มใหญ่ใช้ในภาษาอีสานใช้พูดกัน ซึ่งใช้สื่อสารอยู่ในต่างจังหวัดต่างๆของอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ภาษาถิ่นเหนือค่ะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ หรือบางคนเรียกว่าภาษาพายัพ ภาษาคำเมืองค่ะ ได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของทางภาคเหนือ อยู่ช่วงตอนบนค่ะ หรือภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิม ซึ่งมักจะพูดกันแถวแถวจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน ลำพูน ตาก แพร่ เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ ภาษาถิ่นใต้นะคะ ในลักษณะของภาษาถิ่นใต้นี้จะมีการใช้สื่อสารอยู่ทางภาคใต้ของไทยนั่นเอง แล้วก็เลยไปถึงเกือบถึงชายแดนของมาเลเซียเลยค่ะ จังหวัดทางภาคใต้ที่ใช้ภาษาถิ่นใต้มีทั้งหมด 14 จังหวัดค่ะ ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นก็มีลักษณะแตกต่างของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะคะ เสียงบางเสียงคำบางคำก็อาจจะมีความแตกต่างไปบ้างค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสังเกตหลักสังเกตของภาษาถิ่นนะคะ ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละภาคนะคะ ข้อหนึ่งเลยคือการใช้คำลงท้ายประโยคหรือวลีค่ะ แตกต่างกันไปค่ะ ไม่เหมือนกันเลย ข้อ 2 คำภาษาถิ่นมีคำศัพท์ที่แตกต่างกัน ข้อ 3 คำภาษาถิ่นบางคำมีความหมายแตกต่างกันในภาษามาตรฐานค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าประการแรกการใช้คำลงท้ายประโยคหรือวลีนั้นแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูนะคะ ถ้าเป็นภาษา ของภาษาไทยมาตรฐานนะคะ ถ้า มาตรฐานหรือภาคกลางค่ะ ถ้าเขาใช้คำว่าสิ ภาคเหนือจะใช้คำว่าเจ้า ภาคอีสานเด้อ ภาคใต้พรื้อ ถ้าเป็นคำว่านะนะคะของคนภาคกลาง แต่ภาคเหนือใช้ก่อ ภาคอีสานใช้นอ ภาคใต้ใช้เหลา ถ้าเป็นคำว่าครับคำลงท้ายนะคะ ของภาคเหนือใช้ อือ ภาคอีสานใช้แน ภาคใต้ใช้ตะ ถ้าเป็นคำว่าค่ะของภาคกลาง ภาคเหนือใช้กา อีสานใช้บอ ภาคใต้ใช้เหอค่ะ ต่อไปนะคะคำภาษาถิ่นที่มีคำศัพท์ที่แตกต่างกัน อย่างคำถ้าเป็นภาคกลางถ้าใช้คำว่าโกรธค่ะ แต่ภาคเหนือใช้คำว่าโคด อีสานใช้เคียด ภาคใต้ใช้วิบ ของไทยภาคกลางนะคะ ใช้คำว่าทัพพีค่ะ ภาคเหนือใช้ปาร์ค ภาคอีสานใช้สารพี ภาคใต้ใช้หวัก คำว่าสับปะรดของภาคกลาง แต่ภาคเหนือใช้บักขนัด ภาคอีสานใช้บักนัด และภาคใต้ใช้ยานัดค่ะ ในคำว่ามองของภาคกลางนะคะ ในของภาคเหนือค่ะ ถิ่นเหนือใช้คำว่าผ่อ อีสานใช้เบิ่ง และ ภาคของใต้ค่ะ ใช้คำว่าแลค่ะ ต่อไปนะคะคำภาษาถิ่นบางคำมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะในแต่ละภาคค่ะ อย่างคำว่าโคมนะคะ ถ้าเป็นในภาษามาตรฐานหรือภาษากลางค่ะ เราจะแปลว่าตะเกียงที่ให้แสงสว่าง แต่ภาคใต้ค่ะคำว่าโคมเหมือนกัน แต่ของเขาแปลว่ากะละมังค่ะ คำว่าจ้องนะคะ ของภาษามาตรฐาน เราจะแปลว่าเพ่งตาดู หรือมุ่งมองดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือค่ะ เขาจะแปลว่าล่มค่ะ คำว่าชั้นในของภาษาถิ่นกลางนะคะ แปลว่าที่สำหรับวางของ มีพื้นซ้อนกัน คล้ายตู้แต่ไม่มีบานปิด ภาคใต้ค่ะ เขาใช้แปลว่าปิ่นโต คำว่าย่านนะคะ ในภาษามาตรฐานค่ะ ของภาคกลางใช้คำแปลว่าถิ่น ภาคอีสานค่ะ แปลว่ากลัวค่ะ ต่อไปตัวอย่างภาษาถิ่นนะคะ ที่มีการเปรียบเทียบกันนะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะ อย่างคำของถิ่นกลางนะคะ หรือมาตรฐานของเราจะใช้คำว่าแก้วน้ำแต่คนเหนือใช้แปลว่า คนเหนือใช้คำว่าก๊อกค่ะ ภาษาถิ่นอีสานใช้จอก ถิ่นใต้ใช้จอกเหมือนกันค่ะ คำว่ากระจกของภาคกลางนะคะ ถิ่นกลาง ถิ่นเหนือใช้แว่น อีสานก็แว่นค่ะ ถิ่นใต้ใช้คำว่าจก ต่อไปค่ะ คำว่าเด็กในภาษาถิ่นกลาง ถิ่นเหนือใช้ละอ่อน อีสานใช้เด็กน้อย ถิ่นใต้ใช้แดก ต่อไปนะคะคำว่าน้อยหน่าค่ะ ของภาคกลางใช้น้อยหน่า แต่ถิ่นเหนือใช้บัก บันน้อยแหน่ ถิ่นอีสานใช้บักเขียบ ถิ่นใต้ใช้หน่อยนา คำบางคำนะคะ ในแต่ละภาคเนี่ยก็อาจจะมีคำอื่นที่เหมือนที่ใช้แปลงเหมือนกันนี้ก็ได้นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับถิ่นท้องถิ่นนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไป ถ้าภาคกลางถิ่นกลางใช้คำว่าอร่อย ภาคเหนือใช้ลำ อีสานใช้แซ่บ ใต้ใช้ร้อย ภาษากลางถ้าเป็นคำว่าพูดค่ะ ถิ่นเหนือใช้อู้ อีสานใช้เว้า ถิ่นใต้ใช้แหลง ต่อไปค่ะ ถิ่นกลางใช้ตลาด แต่ถิ่นเหนือใช้กาด อีสานใช้ตลาด ถิ่นใต้ใช้หลาดค่ะ ต่อไปนะคะคำว่ากลับบ้าน ถิ่นกลางใช้กลับบ้าน แต่ถิ่นเหนือใช้ปิ๊กบ้าน อีสานใช้เมือบ้าน และถิ่นใต้ใช้หลบบ้านค่ะ ต่อไปนะคะ ดวงจันทร์ค่ะ ถิ่นกลางใช้ดวงจันทร์ ถิ่นเหนือใช้ดวงจันทร์เหมือนกัน อีสานใช้เกิ้ง ถิ่นใต้ใช้ดวงจันทร์ ต่อไปคำว่าดวงอาทิตย์ค่ะ ในของภาคกลาง แต่ภาคเหนือใช้ตาวัน อีสานใช้ตาเวน ถิ่นใต้ใช้หวันค่ะ ต่อไปคำว่าเดิน ในถิ่นกลาง ถิ่นเหนือใช้เตียว อีสานใช้อย่าง และถิ่นใต้ใช้เดินค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าหัวเราะ ถิ่นกลางใช้หัวเราะ ถิ่นเหนือใช้ไข้หัว อีสานใช้หัว และถิ่นใต้ก็ใช้หัวค่ะ เด็กๆเก่งมากนะคะ ถูกต้อง ตอนนี้ เด็กๆฟังมาพอ สักครู่แล้ว ต่อไปเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ จะอยู่ในคำอธิบายที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนภาษาถิ่นของแต่ละภาค ให้ตรงกับภาษาไทยมาตรฐานที่กำหนดให้ค่ะ นี่นะคะ สังเกตนะคะคำที่คุณครูให้นักเรียนทำเป็นคำง่ายๆค่ะ ที่คุณครูอธิบายไปแล้วสักครู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พบกันเพียงแค่นี้ เรื่องต่อไปมีอะไรน่าสนใจ มาติดตามกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ